สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ กับช่องพระนิพพานนะครับผม วันนี้ผมก็จะมีเรื่องเล่านะครับ ตำนานองคุลิมาลมาเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องของผมที่จะเล่าขึ้นมานั้นนะครับ ผมฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะที่อยู่ทางบ้านก็ดีที่กำลังชม YouTube อยู่ก็ดีนะครับผม ช่วย กดไลค์นะครับ และกดติดตามนะครับช่องผมด้วยนะครับผม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปให้ฟังในอนาคตนะครับผม นะ วันนี้ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับผม ตำนานองคุลิมาลปริตนะครับผม องคุลิมาลปริตนะครับมีประวัติว่า วันหนึ่ง เมื่อพระ องคุลิมาลออกบิณฑบาตอยู่ ท่านได้พบหญิงมีครรภ์ คนหนึ่งกำลังเป็นทุกข์ เพราะคลอดบุตรไม่ได้นะครับผม จึงเกิดความสงสารนะครับ ได้กลับมา วัดเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วกราบทูลเรื่องนี้ นะครับกราบทูลเรื่องนี้กับพระพุทธเจ้านะครับผม พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนพระปริตรนี้แก่พระองคุลิมาล นะครับ ท่านจึงได้กลับไปสาธยายแก่หญิงนั้นนะครับผม นะ เมื่อนางได้ฟังพระปริตรนี้ก็คลอดบุตรได้โดยสะดวก ทั้งมารดาและบุตรได้รับความสวัสดีนะครับผม คือปลอดภัยนั่นเองนะครับทั้ง แม่ทั้งลูกนะครับผม อันหนึ่ง ต่างที่ พระองคุลิมาลนั่งสวดพระปริตรนี้นะครับ ได้กลายเป็นตั่งศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้า ไม่สามารถนำหญิงที่คลอดบุตรยากมานั่งตั่งนี้ได้นะครับ ก็ให้นำน้ำล้างตั่งไปรดศีรษะนะครับผม จะทำให้คลอดบุตรง่ายนะครับ เปรียบดัง น้ำไหลออกจากกระบอกกรองน้ำนะครับผมหมายถึง คลอดบุตรได้ง่ายนั่นเองนะครับผม แม้กระทั่งสัตว์ที่ตกลูกยาก เมื่อนำมานั่งที่ตั่งนี้ก็จะตกลูกง่ายนะครับผม นอกจากการคลอดบุตรแล้วนะครับ ตั่งนี้ยังสามารถรักษาโรคอื่นๆได้อีกด้วยนะครับผม นะครับ เรื่องเล่านะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ตำนานองคุลิมาลนะครับผม ถ้ากระผมเล่าผิดหรือพูดผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ณที่นี้ไว้ประการใดที่ผิดพลาดนะครับ ก็กราบขออภัยท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไว้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับ ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมผู้ฟังนะฮะ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ